เรียบร้อย เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ตัวมอเตอร์ พัดลม นะฮะ พร้อมใช้งานครับ ต้องหมั่นสังเกตอีกตัวด้วยนะฮะว่าอายุการใช้งานมันจะไล่ๆกัน นะฮะต้องหมั่นสังเกตอีกตัวนึง ให้ดี อะไหล่แท้นะครับใช้งาน ได้ดี คือเขามีอายุของเขานะครับ อะไหล่เขามีอายุของเขาอยู่แล้ว แต่ช่างบ้านเราชอบแกะชอบรื้อออกมาซ่อม นะฮะวิศวกรที่เขาออกแบบเนี่ยเดี๋ยวนี้นี่เขาไม่ได้เน้นซ่อมแล้วนะเขาเน้นหมดอายุแล้วให้เปลี่ยน ก็อยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าของรถแต่ละท่าน ท่านแงะท่านแกะท่านงัด แล้วปรากฏว่าใส่เข้าไปแล้วเกิดว่า มันทำงานได้ไม่ดีมันร้อนแล้วก็มันช็อตมันไหม้ นะครับ ทำให้สายไฟละลายทำให้กล่อง ช็อตเข้าไปถึงกล่อง อี ซี ยู เนี่ยหรือว่ากล่องควบคุมชุดรีเลย์อะไรของมันเนี่ยอันนั้นเป็นการเพิ่มประเด็นแล้วนะ เพิ่มความยากเข้าไปละแล้วเวลาไล่ไฟไม่ได้แล้วไปร้านเนี่ย เจอช่างคิดค่าแรงในการไล่ระบบไฟแพง ก็ต้องจอดหลายวันอย่าโกรธช่างนะฮะเพราะว่าท่านอะ ไปมองประเด็นที่ ใน YouTube อะคิด ง่ายๆคิดถูกๆนะฮะสายทำเองสายซ่อมเอง นะฮะ ก็ อยู่ที่ดุลพินิจของช่างนะฮะถ้าท่านมีกำลังซื้อ นะฮะ ท่านสามารถเปลี่ยนได้เพราะมันไม่ได้เสียบ่อย อันเนี้ยแสนเก้าแล้วกำลังเสีย ถ้าคิดว่าเปลี่ยนฐานอีกไม่กี่ร้อยบาทจะใช้งานอีก แล้วลูกปืนล่ะแล้วบูทล่ะ ลวดทองแดงต่างๆที่มันเสื่อมล่ะ แกนมอเตอร์ต่างๆล่ะ นะฮะคิดตรงนี้ให้ดีครับ อ่ะเรียบร้อยนะอันนี้คือชุดอะไหล่มาตรฐานที่เราจัดให้